สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ ใครที่ชอบแนวทางหวยดาวโจนส์หรือว่าฮานอยนะคะ ติดตามช่องนี้ไว้ได้เลย ช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดนะคะ แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้แอดจะมาให้แนวทางดาวอังคารนะคะ ดาววันอังคารเรียกง่ายๆคือ ดาวอังคารค่ะ <laughs> ดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารเราจะได้อะไรหนอเริ่มกันที่ ดาวโจนกับดาว VIP เนาะ ดาวโจนเดี๋ยวนะเขียนสรุปง่ายๆคือ ดาว VIP บวก ดาวปกตินะคะ ดาว VIP บวกดาวปกติเนาะ เริ่มกันที่ดาว V เลยนะคะ ดาว VIP ดาว VIP ก็ วิ่งรูดอะไรเอ่ย วิ่งรูด29ฟัน2ดาว VIP ฟัน2นะคะ วันนี้ดาวเราใกล้ๆกัน เดี๋ยวเราจะวินรวมกันเลย ดาวโจนและดาว VIP แล้วก็ดาวปกติ เหมือนฮานอยเลย ฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP ดาวปกติ ดาวปกติฟัน1นะคะ หวยเรา ใกล้กันมาก เราจะเจาะให้นะ เจาะอะไรเอ่ย2ก็ 2 1 2 5 2 8 9ก็92เอ๊ะ92 91มา95 98 1ก็0 1 0 1 4แล้วก็17นะคะ นี่เลยดาว2ดาวของเรานะคะ ดาว VIP ฟัน2นะคะดาวปกติ ฟัน1ดาวปกติฟัน1นะคะ
แก้วพี่ลืมไม่รู้ว่าที่ทำไป
นะคะ ดาวโจนนะคะ ซื้อแต่พอลุ้นนะคะ ซื้อแต่พอได้ลุ้นนะ เป็นแค่แนวทางนะคะหวยมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ